อ่านะครับ ก็นี้นะครับข้างล่างนะครับ เป็นข้อความของคุณกวางนะครับ บอกมาว่า เฮ้ย คุณโอ๊ตอาจารย์ทำคลิปเกี่ยวกับ keyword ให้หน่อย จริงๆอ่ะผมมี plan นะครับ จะทำตั้งแต่ก่อนที่ไปล้มที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ อ่า จริงๆนะ ก็ผมเคยโพสต์ในกลุ่มแล้ว ถ้าเกิดใครลองย้อนไปในกลุ่ม eBay ก็ลองลองไปอ่านได้นะครับ แต่เดี๋ยววันนี้ คิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดกินข้าวเช้าอะไรเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ผมไม่ได้กินข้าวเช้าเลย สิบโมงกว่านี่คือข้าวเช้าผมละ เดี๋ยวจะทำคลิปให้คุณกวางดูนะครับ ก็คือ keyword สินค้าเหยื่อล่อนะฮะ เพื่อสร้าง feedback อ่า แต่ตัวนี้ใช้ Jungle Scout นะ อ่า เพื่อนๆ คนไหนที่แชร์อยู่แล้วมันจะได้ประโยชน์เพราะมันหาง่ายมากจริง แต่ถ้าเกิดมันไม่มี Jungle มันไม่มีตัวไหนแล้วที่มันจะ create keyword มาให้เราได้แบบนี้ครับ อืม เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวทำให้ขอกินข้าวแป๊บนึงนะฮะ ฉีดยงฉีดยากินข้าวแล้ววันนี้ตั้งใจจะลุยเต็มที่เลยซื้อกาแฟมาเรียบร้อยกาแฟไม่มีน้ำตาลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันฮะ ภายในวันนี้แหละคิดว่านะ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย สิบสอง เมษายนนะครับ สงกรานต์วันปีใหม่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หลายๆคนก็ที่เริ่มต้นทำ eBay ก็อยากล่อนะฮะ ล่อให้มันขายของได้ และเดี๋ยวพอเราขายของได้แล้ว step ต่อไปเราก็จะได้ขายของแพงต่อนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ ถ้าเจอบนเฟซ ถ้าเจอบน YouTube ฝาก Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ตอนนี้ลง TikTok ด้วยนะฮะ ถ้าเจอบน TikTok ก็อืม สนใจเรียนก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่สนใจเรียนก็ไม่เป็นไร อ่า แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วย อยากได้คอมเมนต์นะฮะ ว่าชอบไม่ชอบนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ ไปไปรีบฉีดยากินยาทานข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวจะทานทำคลิปให้ครับ